ก็จริงๆมีคนแบบชื่นชอบตัวละครเบนชอปเปอร์มากนะครับก็
ใช่ใช่
เป็นตัวละครที่น่ารักอะครับแบบแอบมองกัน
อืม
แอบรักกัน
ไปแอบมองกันมา
อืม
อือฮึ
อืม อืม
ใช่ใช่ครับมี
เออ ชิม่อนมัน ชิม่อนเราเป็นไงบ้าง
ก็ตอนแรกไม่คิดว่าจะมีกระแสตอบรับที่มันดีขนาดนี้นะครับผมก็ต้องขอบคุณ
อืม อืม
partner ด้วยขอบคุณเพิร์ธด้วยที่แบบว่าส่งรับส่งกันดีอะไรอย่างนี้ครับก็เลยรู้สึกว่า
เออ เออ เออ
เอออยากให้มีซีรีส์ต่อๆไปเรื่อย
เออ
จริงๆย้อนกลับไปวันที่ต้องละลายพฤติกรรมกันมันมีความเกร็งไหมเพราะแต่ละคนก็มาเจอกัน
เออ เจอกันครั้งแรก
ในวันที่มีประสบการณ์ด้วยกันแล้ว
คือจริงๆ ครับ มันก็มีเกร็งบ้างครับช่วงแรกๆพอเข้าเราเข้าบทกันแรกๆครับเพราะตอนแรกเราเป็นเพื่อนกัน
อืม
ๆอืม
แต่พอมาเล่นเป็นคนรักด้วยกันมันก็แอบมีแอบเขินนิดนึงอะไรแบบนี้ฮะเป็นเรื่องปกติแต่ก็เขาเก่งอยู่แล้ว
เออ เออ อืม
เราก็ทำงานง่ายมากขึ้นนะครับ
เออ เนี่ยมัน มันต้องมีการปรับจูนกันหรือมีการละลายพฤติกรรมกันยังไงบ้างปะ
อืม ผมมองว่าการปรับจูนกับเพิร์ธนี่ไม่ยากมากเท่าไหร่ครับ
เออ
รวมถึงว่าเพิร์ธเออเป็นคนที่ friendly อยู่แล้วด้วยแต่มันนี้แรกๆเลยที่แบบเพิร์ธจะเกร็งโลคาเป็นเด็กใหม่อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม เออ เออ
อืม
แต่พอมาให้ทำงานจริงๆทำไปเรื่อยๆปุ๊บแป๊บเดียวเองมันก็ปรับตัวกันได้เลย
เออ
ด้วยความที่เป็นรุ่นพี่เรารับน้องยังไงบ้าง
แต่รับไงว่าไป
อ๋อแสดงว่ามันมีความในใจพี่ว่า
แสดงว่าเพิร์ธโดนหนักอยู่เหรอ
<laughs> ไม่ไม่ไม่เขา
ไม่ชอบการที่
ปกติแต่เขาน่ารักกับผมเข้ามาแบบ
อืม
เออ
แรกๆเขาก็ชวนคุยนะฮะเพราะว่าอย่างที่ผมเข้ามาตอนแรกอะจะไม่ค่อยสนิทกับใครเท่าไหร่
เออ
ใช
แต่ดีมีเขาเราก็สบายใจเวลาแบบ
่ ก็จะเกรง
อ่า
ไปคอนเสิร์ตช่วงแรกๆที่ไปงานดูคอนเสิร์ตนะฮะ
อืม
บอกให้พี่ม่อนอยู่ไหนวะไปเดินเป็นเพื่อนหน่อยห้องน้ำเป็นเพื่อนหน่อย
เออ เออ
เออ
อะไรแบบนี้ตลอด
เออ
เออ
ๆตัวติดกันครับสักพักหนึ่งก็เลยแบบอ่ะถ้าเพิร์ธดูเกรงๆใช่ไหมก็เลยพาเพิร์ธไปแบบไปทานข้าวกัน
นะฮะ อืม
เออ
ตอนเย็นอะไรอย่างงี้ก็ละลายพฤติกรรมกับเพิร์ธไปก็รู้จักกับเพิร์ธมากขึ้นครับก็รู้แล้วว่าเออต้องทำยังไงกับเพิร์ธ
อืม
เออ
ถึงจะแบบ อะไรพฤติกรรมได้ง่ายขึ้น
อืม
ก็คือไปนอกรอบกันว่างั้น
ใช่ประมาณนั้น
อะไรที่อะไรที่ต้องทำให้เพิร์ธรู้สึกว่าไม่ไม่เก่ง
สำหรับ
ที่เราช่วยที่เราช่วยเขา
แบบไปนั่งนอกนอกรอบกันนะฮะ
นั่งรอบๆนั่งคุยกันนั่งกินข้าวกันอะไรอย่างงี้ครับปรับ
นั่งคุยกันใช่
เออ
ปรับกับปรับปรับกันไปเรื่อย
อ่า
เออ
นอกจากเรื่องงานเราคุยกันเรื่องอะไรคะปกติ
แล้วตอนเออ
ๆอุ้ยเยอะครับ
อืม
เหรอ
รถอะไรนี่ก็ชอบเหมือนกันคล้ายๆกันครับ
อ๋อ
รถดนตรีอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ
แปลว่าเรามีความชอบอะไรเหมือนเหมือนกันอยู่แล้ว
จริงเขา เขามีความคล้ายผมมากเลยบางในบางมุมนะฮะ
เออ เออ
อืม
ใครยังไงใครยังไง
ขาย ขายจริง
จริงๆแบบ คืออย่างถ้าเราเหนื่อยบางทีเราจะเป็นคนที่เงียบเหมือนทั้งคู่แบบนี้
อืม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 
อืม
แล้วการที่เรามาเจอกันมันกลายเป็นว่า
เงียบไปอีกนะ
<laughs>
มันจะยิ่ง
แต่มันด้วยความแบบสบายใจเหมือนเราได้ชาร์จแบตอยู่เวลาอยู่ด้วยกันเหมือนได้ชาร์จแบตแบบนี้ครับ
เออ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  อืมอืมเป็นเป็น
อืมแล้ว
power bank
เป็น power bank ให้กัน
แล้วพอวันที่ต้องมาคู่กันมันต้องคุยกันยังไงว่าเออจับมือกันให้คู่เราอย่างเงี้ยมีคุยกันไหม
ก็บอกว่าลุยไปด้วยกัน
ใช่ครับ
เออ
ปีนี้เราจะลุยไปด้วยกันครับ
let's go
เออ
อืมแสดงว่าเรื่องนี้พอประสบความสำเร็จแล้วเรื่องหน้าที่เป็นของเราเต็มเต็มคู่เรา
เออ
ก็ต้องรอติดตามดูครับแล้ว
เออ
เริ่มหรือยัง
บอกเลย
เป็นไงได้เออได้ถ่ายปารีสบ้างหรือยัง
ตอนนี้เอออยู่ในขั้นตอนแก้บทปรับแก้บทกันอยู่
อ่าใช่ครับ
เออ
ครับแล้วซึ่งมันจะเข้มข้นมากกว่าเดิมเยอะเลยครับ
เออเออแต่ก็ได้มีการเวิร์กชงเวิร์กช็อปไปกันแล้วด้วยใช่ไหม
เออยังไม่ได้เริ่มเวิร์กช็อปครับเพราะว่า
อ๋อยังไม่ได้เริ่มอืม
กำลังปรับแก้บทกันอยู่ครับ
จริงๆมันโตกว่าเดิมมากแค่ไหนจากเด็กนักเรียนหรือไปเป็นมหาลัยเลยหรือเป็นอะไรยังไงเลย
เออ
ก็จะเป็นนักเรียนอยู่ครับยังเป็นนักเรียนอยู่แต่
อืม
ก็จะมี part ที่มัน เอ่อ แอค
ดราม่า
แอคชั่นด้วยดราม่าด้วยอะไรอย่างงี้ด้วยค
ใช่
เออ เป็น
รับ
เป็น drama เหรอ กลับมาครั้งนี้
โอ้เป็น เป็นเรียกว่า dark drama เลยครับ
โอ้ยตายแล้ว
โอ้โห
โอ้ยตายแล้ว
มันตายแล้ว
ผมมันเปิดมา
ตายแล้ว
อย่างนี้เราต้อง
นี่ก็คือดราม่ากันแล้ววะเนาะ
ใช่ครับ
ใช่ฮะมันก็
เออเออ เออ
ไหวไหม
จะบอกเลยว่าเข้มข้น
เออเราเราต้องทำการบ้านหนักขนาดไหนกับ
ไหวไหม
dark drama ของเรา
ผมว่าก็อาจจะต้องทำการบ้านแบบพอสมควรนะครับถ้าแบบได้บทมาอะไรแบบนี้ฮะ
อืม อืม
อืม
ก็ต้องรอดูเรื่องบทอีกทีหนึ่งครับว่ามันจะเข้มแค่ไหน
เออ เออแฟนๆก็คาดหวังว่า
อืม
เออ อี พี เนี้ยไอ้สุดท้ายมันไม่มีแบบ เออ ความน่ารักน่ารักของเราเลย
อือฮึ
มันความใสไม่มี
เออความใสมันไม่มีเลยอะไรเงี้ย
แล้วแล้ว
ใสๆเนาะพวกเรา
ใสๆวัยรุ่นชอบ
เออ
อืม
อ่ะแล้วเราชอบไหม
เออ
เรื่องน่ะ
ชชอบชอบอะไรครับ
ชอบใสๆ
อ๋อชอบชอบครับใช่ครับชอบใสๆครับ
เออใส่ เออ นี่ไง เรา เราให้เราส่งอันนี้ไง
เออ
เออ
อ่ะพูดถึงแฟนมีตที่ผ่านมาเป็นไงบ้าง
ที่ญี่ปุ่นนะครับ
ใช่ใช่
ค่ะ
หุยผมไม่คิดว่าจะมีแฟนๆมาต้อนรับเราดีขนาดนี้
อืม
อืม
นะครับผมครับขอบคุณแฟนๆชาวญี่ปุ่นมากๆที่แบบให้การต้อนรับพวกเราสองคนอย่างดีเลย
อืมอืมอืม
แล้วก็กระแสตอบรับดี
อืม
ใช่ไหมเพิร์ธ
ทุกคนนะทุกคนแบบทุกคนน่ารักมากครับแล้วก็แฟนๆชาวญี่ปุ่นคนเรียบร้อยฮะแต่เขาก็
เออ อืม
ร่วม enjoy ร่วมสนุกไปกับเราแบบนี้ครับอือฮึ
เออ
อืม
ตอนแรกออกไปแล้วตกใจเพราะว่าแฟนญี่ปุ่นเขาเรียบร้อยเขาแบบไม่ค่อยลุกขึ้นมาเต้นอะไรอย่างเงี้ยกับเราอะไรเงี้ยเออ
เออเขาจะนั่งๆแล้วก็
นั่ง
ตบมือ
ใช่ครับ แต่ก็ดูเป็นน่ารักน่ารัก
ดูน่ารัก
ๆเออ
ดีเป็นแบบ
ดูเรียบร้อยดี
เออเออ
ดูเป็น character สไตล์ประเทศเขา
เออ เออ
เออจริงๆเราเตรียมโชว์อะไรไปบ้างที่บนเวทีอ่ะ
เลยนะฮะ
อ๋อตอนแรกแค่ซ้อมไม่ได้ซ้อมโชว์อะไรขนาดนั้นเลยแค่ซ้อมร้องเพลงอะไรอย่างนี้ก่อน
เออเออ เออ
ครับ
แต่พอถึงเวลาวันจริงปุ๊บเรารู้สึกว่าเอ้ยเราอยากร่วมสนุกกับแฟนๆเราอยากทำสักพักเพิร์ธหันมามา
เออ อืม อืม อืม
ชิม่อนไป
โดดลงเลย
เหรอ
เป็นเวทีกันโดดลงเวทีกัน
เหรอ
ไอ้นี่ก็ช็อกอยู่ไม่คิดว่าจะ
ครับ
เออ
โดดจริง
แสดงว่ามีการนอกสคริปต์
อืมอืม
ไม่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 ได้สอบ
กันเยอะ
ยับเลยครับพี่
ไม่ได้ซ้อมครับ
เหรอ
เออ
แต่แค่แบบเหมือนมองตากันแล้วเราก็เอ้ย
เออ
เราลงไปหาเขาหน่อยดีกว่า
ไปลุย
เพราะว่าแบบหาโอกาสมาเจอพวกเขาได้น้อยนะฮะก็อยาก
เออ อืม อืมอืม
ใช่
จะอยู่ใกล้ชิดกับพวกเขา
อืมอืมอืม
แปลว่าบรรยากาศมันพาไป
มีเซอร์ไพรส์ให้ด้วยครับ
ครับ
เป็นเป็น
คลิปวิดีโอแล้วก็ถือป้ายให้เราเลยนะฮะ
คลิปวิดีโอ
เออ
ใช่
อืม
จริงๆเราเป็นอีกหนึ่งคู่เหมือนกันนะที่แบบว่าไกลระดับโลก worldwide เหมือนกันนะ
เออ
โอ้ยขนลุก
อุ้ยขนาดนั้นเหรอครับ
แฟนๆ
มากพี่
เพราะหลายคนมองว่า
ก็ตั้งตั้งตา เออ
ซีรีส์เราอาจจะยังไม่มีตัวเต็มแต่
ยังไม่ได้ออก
เออ
ครับ
เราก็มีแฟนอินเตอร์ที่ standby รอเราแล้ว
เยอะเหมือนกัน
ก็
ก็ก็
ดีใจมากครับ รู้สึกขอบคุณจากใจจริงๆ
อืม
ถึงแม้แบบพวกเราผลงานยังไม่ได้ออกไปขนาดนั้นนะครับ
อืม
ใช่
แต่ก็มีทุกคนที่รักแล้วก็ support เราก็
อืม
ขอบคุณมากๆครับ
เออ
อืม
เราก็จะทำผลงานออกมาให้เต็มที่ครับ
อืม
เออ
ให้สมกับที่ทุกคนรอคอยและลอยคอครับเฮ้ย
เออเราก็เอ้ย
เฮ้ย
ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
เราตลกนะ
อันนี้คือละลายพฤติกรรมเรียบร้อยแล้วนะ
แถม
เออ
อะไรเราด้วย
เขาเป็นอย่างนี้ป่ะ
เออ
ประจำพี่
พี่ถามพี่ถามคำเดียวคือก่อนรู้จักเขาอะเราคิดว่าเขาเป็นคนยังไงเพราะเขาเป็นคนเงียบๆ
แล้วแล้วแต่โหมดครับ ดูเงียบๆแต่จริงๆก็มีแฝงความขี้เล่นอยู่
เออ
แล้วแล้วแล้วแต่โอกาสแล้วแต่บางมุม
ดูเพิร์ธมีความในใจมากกว่าความคำว่าขี้เล่น
เออ สมมติว่าชิม่อนไม่อยู่ตรงนี้อะ
กวนมะกวนมะกวนมะ
อ่ะไปอ่ะ
โอ้โหกวนแบบจุดๆๆๆฮะ
เหรอ
อ๋อกวนวัยรุ่นไงกวน
กวน
ไปเหรอ
เออวัยรุ่น
เออ กวนใจได้น่ารักมากเลย
เออ
เออ
เนี่ย
อืม
แต่ละ
แล้วเราอะพอเห็นเขาครั้งแรก
เป็นไง
ก่อนที่ยังไม่เจอตัว
กับกับตอน
โหเชื่อไหมผมคิดว่าเพิร์ธเป็นคน cool ๆเท่ๆอย่างที่ภาพทุกคนจะเห็นนะครับว่าเพิร์ธ
นิ่งๆใช่ไหม
โอ้นิ่งๆ cool ๆเท่ๆแต่พอสน
ให้เกียรติให้เกียรติหนวดผมหน่อย
เออแต่ที่จริง
พอสนิทปุ๊บเท่านั้นแหละยิงมุกบ้างเล่นมุกบ้างยิ้มแย้มตลอดเขาแบบเออเป็นน้องเป็นน้องที่น่ารักมากครับ
เออเออ เออเออ เออ เออเอ้ย
อืมเออโอ้จบสวยเนอะ
จบสวย
บ้าบอ
เอออ่ะสุดท้ายฝากซีรีส์เราจะได้ดูปีนี้ป่ะ
เอ่อปีนี้ครับ
ปีนี้ครับ
ปีนี้แน่นอนฮะ
เออ เอา เอา
ก็ อยากจะฝากเพื่อนนายแค่หนึ่งเดียวด้วยนะครับ
อ่าใช่ครับ
ก็เดินทางมาจะจบแล้วนะฮะ ก็อยากให้ทุกคนได้ไปดูกันนะครับ มีความน่ารักของทั้งปอนภูวินแล้วก็เพิร์ธชิม่อนแล้วก็ตัวละครอื่นอีกนะครับ
ใช่ครับผมอ่าถ้างั้นเขาขอฝากหัวใจในสายลมด้วยแล้วกันนะครับผมในปีนี้จะได้ดูกันแน่นอนครับผมจะเข้มข้นแค่ไหนก็ต้องรอติดตาม
คู่ของเรา
อืม
ดูครับ